เอา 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 เอ้ย ดึงราคานี้ อุ้ย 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 ดีดี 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 โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
เออ ตัวใหญ่มา เบา โดน โดน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
อุ้ย
แต่จม จมสวย เออ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไซส์ใหญ่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย
คันนี้จม
นะ อ๋อ อุ้ย อุ้ย โอ้ ติด
มันพาไปติด ตัวแรกได้แล้ว นี่ไซส์สวยเลยนะคะ ก็กว่าจะมานะ ปันก็ย้ายไปย้ายมาหลายที่มาก
ให้ดูพื้นที่รกขนาดเนี้ย ลุยหญ้าขนาดเนี้ย กว่าจะมาเจอจุดนี้ได้ เสียเวลาไปลุยป่าเป็นชั่วโมงนะครับ
พายเรือไม่ได้ด้วย
โอ๊ย พายเรือไม่ได้ต้องลากเอา จับหญ้าลากเอา ลากเอา
ไป
นี่ตัวแรกมาแล้วครับ
มีกำลังใจแล้ว คันนี้ต่อเหรอ
ต่ออีกแล้วครับ ลาก ลากเบาๆ โดน โดน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
อุ้ย ปลาตื่นปะ
ปลาตื่นมั้ง อุ้ย
อุ้ย ทุกคน ตะเพียนไซส์สวย
อ้วนมาก
โอ้ย ใหญ่มาก
เออ มาได้ไงวะ ดีที่กินแน่นนะ โอ้โห สุดยอด ใช่ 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 ลากไปแล้ว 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 อุ๊ย มา มา โอ้ย ลงปุ๊บตอดเลย แต่จม จมสวย เออ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไซส์ใหญ่
แกล้งปันหลายรอบแล้ว แกล้งปันไม่ให้ดึงโดน
เออ
กว่าจะได้นะตัวนี้นะ
หลายรอบเลยครับ ดึงไม่โดนอะ ตัดจริงนะ เฮ้ยเฮ้ยมันพาไปไหนวะ อู้อุ้ยเห็นตัวเลยมันกินผิวๆ
โอ้
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้ อุ้ย ไม่โดนนะครับ กลับมาต่อ นี่
ปลาหลุด
ฮะปลาหลุดเหรอ
นี่ ไปได้
นี่ใส่ใช้ได้อยู่
มันกินผิวๆเหรอ
เอา
อืม
อะไรปลาดีด
กลัวตบหน้าดิ
คันนี้คันนี้มันจะลากเลย
อันนี้คืออะไร โอ
อ๋อ้ ไม่ใช่โอ้ใช่เว้ย
เนี่ย
เอา
แต่ก็จับดิปลาเลย
เกี่ยวอะไรมาเกี่ยวท้องปลา ปลาอะไรวะ ปลาตัวเล็กๆพวกปลาสร้อย มาได้ไงก็ไม่รู้ มาต่อไส้เดือนแล้วมั้ง นะไปแล้ว เออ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 
อืม
มาสักที
นี่ต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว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 ย สวยสวย อีกทีอีกที โอ้โห เอาตัวที่มือก่อนตัวที่มือก่อน
ฮันก็ต่อยแล้ว
เฮ้ยคันนี้คันนี้ตัดตัด
จะจมแล้วจะจมแล้ว
จะจมแล้วจะจมแล้ว ยังไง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  โอ้ยติดไม่โดนอ่ะคันนี้คันนี้คันนี้ลากลาก ลากเขาก็ไม่โดน สรุปได้ตัวเดียวนะครับ คันนี้ต่อแล้ว
อือหือ
อุ้ยสวยเออเฮ้ย
เฮ้ยหลุด
โอ้ย
เฮ้ยหลุดได้ยังไง
ตัวน่าจะดีนะเนี่ย
มันก็ไม่รู้
ตาสวยเลยอ่ะ
โอ้ ตัวไม่ใหญ่หรอกช่างมัน
อ่าฮะ ก็ปลอบใจตัวเองเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน เออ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 โอ้ย
นี่
นานๆตัวใหญ่จะมา โอ้ยตอดนิ่มมาก
กินเบาๆ
ตอดเบามากเลยอะ โอ้ยสายยังสวย เฮ้ยคันนู้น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  เอาไหมคันนู้นเอาด้วยไหม คันนู้นเอาด้วยไหม โอ้ยไม่โดน
ไม่เอาปลาเลยคันนี้
ตัวแรงด้วยตัวแรงด้วย
นี่
จมจมเออ่เออเออ
นี่นี ไอ้ทุกคนนี่ แต่ว่ามันก็จะกินแบบห่างๆตัวหนึ่งนะ
คือเว้นระยะเวลากันในการกิน ต้องรอหน่อย
ไม่ได้เข้าฝูงอ่ะวันนี้ไม่เข้าฝูง
ไม่เข้าฝูงต้องรอหน่อยนะครับ เหลืองอะ
เห็นแล้ว มันไม่ได้จมอ่ะมันทำอะไรไม่ได้
โดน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 เออตอดเบาๆ เออโอ้ย
อุ้ยปลาหมอ เอาไปเถอะเนาะเอาไปปล่อยในบ้านตัวเองดีกว่า ปลาหมอตัวนี้น้อย
หมด
เพิ่งเกิดเมื่อวาน
เอ้ยเอ้าไอ้ลาด
ปลาฉลาดก็มา ปลาฉลาด
ปลาอะไรอะ
ไม่รู้เหรอ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยมาลากไปติดนะครับ
โอ้ สวย
มันลากไปเลยอะเมื่อกี้เนาะ ตั้งตัวไม่ทันเลย เห็น
กระดุกกระดิกจม
ทีทุ่นจมไปแล้วเนาะ โอ้ยยังใช้ได้ยังใช้ได้
3 ชั่วโมงกินตัวหนึ่ง
<laughs>
ค่อยๆลงไปเลย ตัวแค่นั้นน่ะ
ไม่เอาเลย ปล่อยนะ
ปล่อยหมดแล้วลงสวดด้วยนะ
ก็เพื่อบอกตัวเท่าเฮ็ดมาก
เฮ้ยใช้ดีกว่านะ
เลี้ยวอุ้ยอุ้ยโอ้ย
อุ้ยหลุดเลย อุ้ยใหญ่อะ
เฮ้ยมันถึงขันกงเมื่อกี้
ใช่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 
แต่ปาปันก็ปล่อยไปแล้ว
มันหลุด โหยตัวใหญ่เลยอะ
มัน
โธ่ใจร้อน
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาใหญ่ๆปล่อยเน้นตัวเล็ก
ไม่ต้องเจ็บปากหรอกโดนแค่หน่อยเองเดี๋ยวก็หาย เอาแล้ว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 
เหมือนตัวเล็กเลยให้เหมือนตัวใหญ่ไปเมื่อกี้เลยอะ
เออ ซอยที่เลยอะ
ไปแล้วอะ
ไปแล้วไปแล้วอู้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 อุ้ยตัวใหญ่นี่แหละ
เอา เกี่ยวเสื้อ
เอาแต่ซอยที่เลยนะ
ใช่เหมือนตัวเล็กอะ
ต่อย
คัดให้ก่อนสิ
เอาลากให้มาลากให้มาลาก เอาโอ้ย ตัวแรกยังแก้ไม่เสร็จนะครับ
เพราะอะไร
เบ็ดติดเสื้อ โอเคเดี๋ยวขอแก้ก่อน จบสวยอุ้ยมา
อุ้ย วันนี้ร้อนมาก
ใช่วันนี้ร้อนมากเลยครับเอาอีกคันอีกคันอีกคันขาสั้นขาสั้น เออโดนโอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ให้มันมาสักทีเถอะ
เออให้มันมาเป็นฝูงซะหน่อยนะครับเพราะว่า
ไม่เจอฝูงในวันนี้
บอกเลย 5-6 จุดแล้วที่ย้ายมา
อุ้ยเกินแล้วมั้ง
เออ เนี่ยสภาพหมายแบบเนี้ยกว่าจะเจอตามช่องอะยากมาก ต้องย่อนเอาเวียงก็ไม่ได้
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย
ใช่ทั้งร้อนเรือก็พายก็พายไม่ได้ติดหญ้านะครับเราต้องใช้มือดึงหญ้าเอาเพื่อให้เรือมันขยับตัวได้ ก็ถ้าพอเจอจุดก็ขอให้มันโชคดีนานๆหน่อยนะ แล้ว เอา เออ
คันนู้นก็ตอด
นี่คันนี้ก็ตอดนะครับนางบอก เอ้ยไม่โดน
อุ้ย
เอาตัวนี้ก่อน นี่
อุ้ยคันนี้ตอด
เอา เฮ้ยสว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 ยเออ เออเอ้ยขึ้นมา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  โอ้ยไซส์เท่ากันเลย สองขันซ้อนนะครับดูการปลดปลานะฮะ จับปลา
มองคันอย่างเดียวไม่มีเวลา
จับ ไม่มีมองกล้องเลยนะครับนี่เหน็บปลาสองตัวในมือเดียวอะ
คุย
ดูความเชี่ยวชาญนะฮะ
แต่ว่า ไซส์สวยอ้วนดีเนาะ
เออไซส์สวยอ้วนดี เอาแล้วไง ติดค้างอยู่นะ
เห็นแล้ว
เออ ขยับเบาๆกึกกึกกึกมันจะลงล็อก มันแน่นเลย
โอ้โห
จบแล้ว เอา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 เอ้ยดึงเลยค่ะนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยดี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 โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
เออตัวใหญ่มา ไซส์ big มา ใหญ่จริงตัวนี้
สังเกตดูตัวใหญ่กินง่ายเนาะ
ใช่ ตัวใหญ่กินง่ายจริงๆครับ ว้าวว้าวเลยอะไซส์ big เลย
ขี้ตก
กี่ปลา อยู่ มีช่องเหรอเสียงปลา
ใช่อะไรวะปลาตัว
อันไหน
คันแรกอะไม่รู้พี่เจออะไรอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกันนี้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  โอ้อุ้ยอุ้ยไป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  ไปไปติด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 ปลานี่แหละเอ
อุ้ยอุ้ย อื ม
อ สวยสวย
อ้วนตุ๊บเลย
อ้วนตุบตับเลย
รู้เปล่าว่าปลาตัวสั้นอ่ะจะเป็นตัวเมียแต่ถ้าตัวยาวอ่ะตัวผู้อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะนี่แบบนี้จะเป็นตัวเมีย
อุ้ยยาอุ้ยยา
อือหือ
เอาไปพันกันอีกเอาเร็วดึงมาด้วยกันเลย เออ มันพาไปพันกันเฉยเลยนะครับ
ใช่ อะไรเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ไว้ให้ก่อน ไม่เสียงดัง
เอานะ ถ้าเราต้องเอานะ เออเอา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 เออเออ
เอาสิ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 
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
เธอเนี่ยยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะเธอเนี่ย
ปันปันทักอยู่นะครับคันนี้ตั้งแต่เช้าไม่เอาปลาเลย
จนตอนนี้บ่ายแล้วอะ
<laughs> บ่ายแล้ว
เพิ่งจะมาได้ตอนแรก
เออสงสัยเขาชอบช่วงบ่าย
อืม
ออกงานตอนบ่าย
แบ่งกันขยัน
เออแบ่งเวลา
แบ่งเวลาแบ่งกากัน
เอา อุ้ยสายเข้าแล้วด้วยปลาก็กิน ออกไงครับนี่ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับอุ้ยสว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 ย
อุ้ย
อุ้ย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 
อืม
ตอนนานแล้วก่อนหน้านี้ดึงไม่โดน
อืม พาเข้ากอเลยนะ
เออ
ปาต้องรีบดึงออกมาเลยไม่อย่างนั้นอะ ไม่ได้อะ
เออ มันหลบในกอนะครับ ได้เหยื่อปุ๊บรีบลากไปเลย
มาดูปลาที่ปันตกได้ในวันนี้ค่ะนี่ค่ะ ทุกคน
โอ้ย
นี่ค่ะ
พี่ปลาตะเพียนตัวใหญ่อะ
ตะเพียนนี่ได้แต่ตั้งแต่เช้านะคะนี่ เอ้ย ตะเพียนได้ตั้งแต่เช้านะคะทุกคนแล้วปันก็เจอหอยโข่งด้วยอ่ะปันก็เลยเก็บมานะคะ นี่หอยโข่งเห็นไหม
อืม
ตูกเขาจะเรียบไม่แหลมเนาะ
ใช่
ก็เลยเก็บมาจะเอาไปปล่อยในสระนะคะจะได้ขยายเพิ่มขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ มันหาไม่เจอแล้วใช่นี่ปลานิลไซส์สวยๆก็ได้ไม่กี่ตัวนะคะ
แถวบ้านไม่ค่อยมีแล้ว อืม
เอ้าเมื่อกี้ปลาได้ ลูกสวายตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้วอยู่นะ
ไหน
นั่นนะ ความนะ
อ๋อนี่ไง
เออ
นี่ไงแล้วก็ได้ลูกปลาสวายมาตัวหนึ่งนะคะตกปลามาต้องไม่รู้กี่ปีแล้วอะไม่เคยได้เลยนี่วันนี้
ทีแรกก็กะว่าจะปล่อยแล้วแต่มันกินลึก
มันก็เลยไม่รอดนะคะ
เออ
นี่นะทุกคน เบบี้สวาย มันกินลึกมากมันก็เลยไม่รอดนะคะ ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนจะเอาปลาที่ได้เนี่ยกลับไปทอดกรอบกินนะคะ ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน หลังแอ่งเลย